สวัสดีครับผมผมโครัตนะผมวันนี้จะพาเพื่อนๆไปดึงสินค้าค่าคอมสูงจากแอป shopgenix ลงใน TikTok ว่าทำยังไงไปดูกันครับ อ่าขั้นตอนแรกนะครับผมเราเข้าไปที่แอป shopgenix นะครับผมกดเข้าไปครับ อ่าถ้ามันขึ้นแบบนี้ให้เรากดคำว่าเข้าสู่ระบบนะครับ อ่าแล้วก็ไปใส่เบอร์โทรแล้วนะครับผม เบอร์โทรแล้วรหัสผ่านนะ อ่าแล้วกดคำว่าเข้าสู่ระบบครับ อ่าแล้วเรามาตรงนี้นะผมตรงคำว่าค่าคอมสูงนะครับผมตรงนี้นะด้านซ้ายมือสุดนะครับผม อ่าตรงคำว่าค่าคอมสูงนะครับ อ่าเมื่อกดเข้าไปครับ อ่าอันดับแรกนะครับผมเราต้อง มี TikTok คนติดตามครบ หนึ่งพัน คนนะผมแล้วก็ เข้าสังกัดก่อนนะครับผมให้เรา ต้องให้เราทักหาแอดมินนะผมเข้าสังกัดก่อนนะครับผมถ้าไม่เข้าสังกัดเราไม่สามารถนะผมดึงสินค้า เข้าใน TikTok ได้ครับผมอ่าสินค้าตัวนี้เห็นไหมครับ สินค้าเยอะมากเราสามารถเลือกหมวดหมู่ได้ครับผม เห็นไหมครับอันนี้หมวดหมู่เราสามารถเลือกหมวดหมู่ได้นะใครอยากขายอะไรให้เราไปเลือกครับผม อ่าเช่นสินค้าตัวนี้ครับผม อ่าเช่นทั้งหมดนะอ่า เห็นไหมครับดูดูเลิฟสินค้าดูค่าคอมดูยังไงให้เรากดดูตรงนี้นะครับผม เห็นไหมครับ อ่าตรงนี้ราคาขายเขาจะเขียนบอกหมดครับว่าราคาขายเท่าไหร่ แล้วก็ค่าคอมสูงเท่าไหร่ค่าคอมเท่าไหร่เขาบอกหมดครับ อ่าแบบนี้ อ่าค่าคอมมิชชั่นเห็นไหมครับ อ่าหนึ่งร้อยห้าบาทถึงหนึ่งร้อยหกบาทเห็นไหมครับค่าคอมเขาจะบอกหมดเลย ว่าเขาจะให้เท่าไหร่ จะสูงกว่าใน TikTok นะผม อ่าถ้าเราจะเพิ่มสินค้านะผมให้เรากดคำว่าเพิ่มอ่าสมมติว่าผมจะขายดูดูเลิฟนะครับผมให้เรากดตรงนี้ครับคำว่าเพิ่มครับ กดเข้าไปครับ อ่าเห็นไหมครับอันนี้ช่องที่เราเข้าสังกัดนะครับผมใครที่เข้าสังกัดช่องจะเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับผม เขาจะเขียนว่าอยู่ในสังกัด อยู่ในสังกัด อยู่ในสังกัดครับผมเห็นไหมครับ จะเข้ากี่ช่องก็ได้นะอันนี้ของโค้ชรัฐประมาณห้าช่องนะครับผม ถ้าไม่เข้าช่องมันจะขึ้นแบบนี้นะครับผม นี่ แบบนี้นะไม่อยู่ในสังกัดเห็นไหมครับ อันนี้ไม่อยู่ในสังกัดไม่สามารถเพิ่มสินค้าค่าคอมสูงได้ครับผม อ่าถ้าใครเลือกนะว่าเราจะเข้าช่องไหนครับผมให้เราเลือกนะครับผมเห็นไหมครับช่องมันจะมีเยอะมาก อ่าให้เราเลือกว่าเราจะขายเอาสินค้าที่เราเพิ่มเนี่ยครับผมไปช่องไหนอันนี้ผมจะเพิ่มไปที่ร้านขายส่งนะครับผมกดคำว่าเพิ่ม เห็นไหมครับมันก็จะขึ้นคำว่าเพิ่มแล้วให้เห็นไหมครับ อ่าเห็นไหมครับอันนี้คือเพิ่มให้สินค้าละ เราจะดูยังไงให้เรากลับไปครับ กลับไปที่ TikTok เราครับ อ่ากลับไปที่ช่อง TikTok เราครับ อ่าแล้วเราก็ดูตรงนี้นะครับผมไปเปิดตรงคำว่าตรงนี้ครับตะกร้าเราครับ ไปกดตรงตะกร้าเราเห็นไหมครับ สินค้าที่เราเพิ่มเมื่อกี้เนี้ยมาละ ตรงนี้ครับเห็นไหมครับ อ่าค่าคอมเห็นไหมครับมันจะมาอยู่ที่ร้อยห้าบาท นี่เห็นไหมครับ อันนี้วิธีง่ายๆวิธีการเพิ่มสินค้าเข้าตะกร้าใน TikTok ครับผม วิธีดูค่าคอมสูงนะครับ อ่าใครที่ไม่เข้าสังกัดรีบเข้าสังกัดนะผมแล้วทักหาแอดมินนะครับผมก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณครับ